ครับผมก็คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับ เจ้าตัวเวฟ 110 i ซาเล้งคันนี้นะครับ พอดีเมื่อ 2 วันก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้าได้นำมาเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ บอกว่าสตาร์ทไม่ติดเนาะ ก็นำมาเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ แต่ดูสภาพนะครับ เริ่มมีน้ำมันเยิ้มซึมเยิ้มแล้วนะน้ำมันเครื่องเนาะ ก็นี่ครับตัวหัวเทียนใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้คือผมจอดไว้ประมาณสัก 1 วันครับ เพราะว่าลูกค้ามาวันเสาร์ตอนค่ำนะครับ ผมหยุดวันอาทิตย์พอดีนะครับ ผมก็เลยไปซื้ออะไรมานะครับ ถามว่ารู้หรือยังว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรไปรู้แล้วนะครับ แต่นี่ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอย่างน้อยๆ คือหัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนมา 2 วันนะครับนี่ แต่นี่ดำแล้วครับ เพราะว่ารถคันนี้มีอาการควันไหลนะครับ ควันไหลสีขาวเนาะ ก็คันนี้ลูกค้าได้แจ้งว่ามีอาการบิดวูบนะครับ บิดวอดนะเข้าเกียร์แล้ววอดดับไปเลยนะครับ สตาร์ทติดแล้วก็ติดได้เบิ้ลได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดับไปเลยนะครับเบื้องต้นผมก็ทำการเช็คที่หัวเทียนนะไม่เป็นไรนะครับ ก็เลยมาทำการเปลี่ยนตัวปลั๊กหัวเทียนนะครับ หรือหัวนกกระจอกแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ อันนี้แถวบ้านก็จะเรียกประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาของช่างก็ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ก็ผมทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่ามีอาการวูบสะดุดเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้คือเบิ้ลได้กว่าตอนที่ลูกค้าเอามานะครับ แล้วผมก็ทำการไปเช็คที่ตัวแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็ปกตินะครับ ปั๊มติ๊กก็ได้อยู่ที่ 3 บาร์นะครับ แรงดันปกติเลยนะครับ ก็เลยมานั่งคิดแล้วก็คิดเช็คดูว่า หรือว่าจะเป็นที่หัวฉีดนะ เพราะว่ามีอาการสตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็บิดวอดนะครับ ปลั๊กหัวเทียนเปลี่ยนแล้วก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงสงสัยว่าเป็นที่ตัวหัวฉีดนะครับ รถคันนี้มีควันไหลนะครับ หรือควันขาวนะครับ เครื่องหลวม มันอาจจะทำให้ตัว หัวฉีดนะครับมีพวกคราบเขม่า ขึ้นไปอุดตันบริเวณที่ตัว หัวฉีดนะครับ และจะทำให้ตัวหัวฉีดทำงานผิดปกติได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดเรื่องหัวฉีดให้เพื่อนๆดูแล้วมาดูกันว่า ตัว หัวฉีด มันเป็นแบบไหนนะครับสภาพเนาะทำไมถึงสตาร์ทไม่ติดหรือติดก็บิดดับนะครับเข้าเกียร์คือดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็นี่นะครับ ตัวหัวฉีดนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้โห คือดำ ดำมากๆนะครับ นี่นะครับ แทบจะไม่เห็นนะครับ แทบจะไม่เห็นรูนะครับรูน้ำมันออกมาเลยนะครับ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะไม่ลองนะไม่ลองสตาร์ทคือผมจะทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่า ยังไงเราก็แน่ใจแล้วว่าจะเป็นที่ตัวหัวฉีดแน่นอนนะครับอันนี้ก็เลยทำการเข้าไป ซื้อของมาพอดีนะครับ นี่นะครับหัวฉีดนะครับ ยังไงก็ อันนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูเนาะเดี๋ยวจะทำการตัดไปที่ตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วประกอบเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูกันครับว่า มันจะหายไหมอาการนี้นะครับเพราะว่ายังไงวิธีเปลี่ยนหัวฉีดก็ ในช่อง อาจารย์ท่านอื่นนะครับพี่ๆท่านอื่นๆก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับวิธีเปลี่ยนหัวฉีดตัวเวฟ 110i ครับอันนี้เพื่อนๆหาไปดูได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับก็ทำการใส่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะทำการเสียบปลั๊กเข้านะครับก่อนจะเปิดสวิตช์กุญแจ เราก็ทำการเสียบปลั๊กให้หมดก่อนนะ ก็ทีนี้ เปิดดูนะครับเปิดปั๊มติ๊กดูก่อนว่ามีรั่วซึมออกไหม ไม่มีนะครับไม่มีรั่วซึมน้ำมันไม่ไหลเยิ้ม ก็ทำการสตาร์ทได้เลยนะครับทีนี้ เดินเบา เดินเบานิ่งนะครับเดินเบาได้นะครับ บิดวอดไหม ก็ โอเคนะครับ นี้เราสตาร์ทดูใหม่ครับ ไม่ต้องบิดนะครับ โอเคยันทีเดียวติดนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ สำหรับใครนะครับที่เจออาการประมาณนี้ก็ เช็คอาการตามที่ผมพูดในตอนต้นมาได้เลยนะครับตามได้เลยนะก็เช็คที่ตัวหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วบางคันนะครับปลั๊กหัวเทียนถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่มีตัวหุ้มนะครับ มันอาจจะทำให้ตัว ไฟนะครับตัวไฟมัน ไปช็อตหรือลงกาวได้มันจะทำให้ตัวเครื่องเดินไม่นิ่งนะครับหรือสตาร์ทวูบดับไปนะครับอันนี้ผมก็จะทำการ เปลี่ยนตัวปลั๊กอันนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาที่หลังเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมอส Racing ด้วยครับ